เปลี่ยนผิดเป็นถูกแค่มีหลักฐาน นึกถึงกล้องติดรถยนต์ต้องนึกถึง Axon เจ้าเดียวในไทยที่รับประกันนานถึง สอง ปีเต็ม นี่เลยกล้องติดรถยนต์รุ่นใหม่ล่าสุดของแท้ต้อง Axon Vector ทู อัปเกรดจากรุ่นที่ขายดีมาก ในราคาเท่าเดิม วันนี้จัดให้เฉพาะคนที่เห็นคลิปนี้ก่อนเท่านั้น หน้าร้านขายอยู่ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ บาท แต่เฉพาะคนที่สั่งผ่าน Facebook ก่อนเท่านั้น เราจัดให้ในราคาเพียงแค่หลักร้อย เพิ่มความปลอดภัยให้กับรถที่คุณรัก Axon Vector ทู ส่องกระจก สอง กล้องหน้าหลัง คมชัดเห็นทะเบียนทุกคันที่อยู่ใกล้รถคุณของแท้แน่นอน บอกเลยว่าจะกลางวันหรือกลางคืนก็เอาอยู่ชัวร์อัปเกรดจอใหญ่กว่าเดิม สี่จุดห้า นิ้ว ภาพใหญ่เต็มตา กดดูภาพย้อนหลังจากตัวกล้องได้เลย ไม่ต้องกดดูจากอุปกรณ์อื่นก็ชัดเห็นทั่วทุกมุมถนน เมนูภาษาไทยใช้งานง่ายกว่าใครไม่ต้องเพ่งให้ปวดตา ถ้าคุณเคยเจอปัญหากล้องปรับเลนไม่ได้ มุมกล้องไม่เข้ากับตัวรถ อัปเกรดใหม่ ปรับเลนได้เหมาะกับรถทุกรุ่นในไทย และไม่พอตัวเลนเป็นเลนแบบ wide angle เก็บมุมมองได้มากทั่วทั้งถนนกว่ากล้องทุกรุ่น กระจกที่ให้มาใสตัดแสงไม่รบกวนสายตาขณะขับรถ และยังไม่พอคุณดูด้านข้างบอกเลย บางเฉียบบางเพียง เจ็ดมิลลิเมตรหนักเพียง หนึ่งร้อยเก้าสิบ กรัม กระจกรถไม่พับลงมาแน่นอน ส่วนกล้องหลังสายยาวเหมาะกับรถทุกรุ่น จะรถเก๋งรถกระบะรับรองว่าติดได้ครบ จบในตัวเดียวแน่นอน และที่สำคัญเวลาเราใส่เกียร์ถอยหลัง มันจะต่อเป็นกล้องมองถอยได้เลยแบบนี้ ช่วยเพิ่มความปลอดภัยไปอีกขั้น และตัวนี้มาพร้อมฟังก์ชันจัดเต็มไม่ว่าจะเป็น Parking Mode บันทึกขณะจอด Motion Detection ตรวจจับการเคลื่อนไหว G Sensor ล็อกไฟล์เก็บหลักฐานทันทีเมื่อเกิดอุบัติเหตุ Loop Recording บันทึกวนซ้ำอัตโนมัติหมดปัญหาเรื่องเมมเต็ม และวันนี้หน้าร้านขายอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ บาท แต่เฉพาะคนที่เห็นคลิปนี้ครับ เอาไปเลยจัดราคาเพียงแค่ เก้าร้อยเก้าสิบ บาท ใช่แล้วครับลดจากหนัก เก้าร้อยเก้าสิบ บาท ส่งฟรี เก็บเงินปลายทางสินค้ารับประกัน สอง ปีเต็ม สินค้ามีปัญหายินดีคืนเงินใน เจ็ด วัน รีบสั่งกันเลยนะครับ หมดแล้วหมดเลย จำกัดสิทธิ์ สองร้อย ท่านแรกเท่านั้น เลือกกล้องติดรถยนต์ต้อง Axon Vector ทู ตัวจบของแท้ของจริง รีบสั่งด่วนๆกันเลยนะครับ